สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ หุงข้าวนะครับ แล้วเราก็เก็บน้ำซาวข้าวไว้นะครับ อันนี้ได้จำนวนสองถังแล้ว ถังละสิบแปดลิตรนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะยี่สิบลิตร อันนี้เป็นสิบแปดลิตรนะ ก็ได้เต็มสองถังนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวกันนะครับ โดยใช้กากน้ำตาลนะ อันนี้ก็จะเป็นกากน้ำตาล อันนี้ก็เป็นกากน้ำตาล แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะใช้นี่นะ ก็เป็นเศษน้ำตาลนะ เศษน้ำตาลเหลือใช้นะครับ ก็ใส่รวมกันไปนะ ก็จะได้สองถังนะครับ อันนี้ก็เหลือประมาณประมาณนี้ เราก็จะใส่ประมาณ จะเหลือประมาณครึ่งถังนะครับ ก็จะใส่ประมาณ ครึ่งของครึ่งถังอีกทีนึงครับ ประมาณนี้ ใส่ใส่ถังนี้แล้วก็ถังนี้นะครับ อันนี้ก็ประมาณประมาณห้า ห้ากิโลนะครับ อันนี้ก็ห้ากิโล ก็น่าจะเป็นสิบกิโลนะ ก็เหลือครึ่งถังนะครับ อันนี้ห้ากิโลนี่ห้ากิโล ส่วนนี้ที่เห็นนะครับก็คือจุลินทรีย์นะครับ ที่เราเอาไปใช้นะครับ ก็ใกล้หมดละ พอชุดชุดนี้หมดนะครับ พอชุดนี้หมดเราก็จะเอาไป เอาไปใส่น้ำซาวข้าวที่เราหุงข้าวนะครับ ใส่รวมๆกันไว้นะครับ ให้เต็มถังนะครับ แล้วก็มาใส่ กากน้ำตาลนะครับ แล้วก็มาหมักไว้นะครับ ก็จะเป็นจุลินทรีย์สำหรับไปใส่ต้นไม้ไปผสม น้ำนะครับรดต้นไม้ได้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ อันนี้ก็ใกล้ได้นะอันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเหมือนกัน นี่ก็จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ก็จะใช้ทีละถังนะครับพอหมดถังนะครับ เราก็จะเอาน้ำซาวข้าวที่เราหุงข้าวนะครับ ใส่เติมไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เอากากน้ำตาลแล้วก็ น้ำตาลนะครับ เติม ผสมนะครับ แล้วก็หมักไว้นะครับ ประมาณหนึ่งเดือนก็ใช้งานได้นะครับ ส่วนที่เห็นนี้นะครับ ก็จะเป็น จุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ที่ ที่ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเอาไม้กันนะ ก็เป็นจุลินทรีย์ที่ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เป็นจุลินทรีย์ จุลินทรีย์จาก กากมะพร้าวนะครับ ขี้มะพร้าว อันนี้ก็ใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะกรองออกเอาแต่น้ำนะครับ ไปผสมนะครับ นี่ก็หมักไว้สองเดือนแล้ว สองเดือนแล้วก็ใช้งานได้ครับ ก็ทำไว้หลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกมังคุดหรือว่าอะไรนะครับ เราก็จะทำ รวมๆกันไว้ครับ ก็มีประโยชน์นะครับ ไปใส่ต้นไม้ครับ โดยการ นี่ครับเราใส่ถัง ถังห้าวงนี้นะครับ โดยการโดยการใส่ถังนี้นะครับแล้วก็ผสมนะครับ เดี๋ยวอัตราส่วนผสมนะครับเดี๋ยวเราก็จะบอกในคลิปในคลิปต่อไปนะครับ วิธีการก็คือใช้ปั๊มดูดนะครับ ปกติก็จะรดน้ำปกตินะโดยที่ไม่ผ่านถังนี้นะครับ พอเวลาผสมพอเราผสมปุ๋ยนะครับเราก็ใช้ถังนี้นะ แล้วก็เปิดบายพาสครับเป็นการรดน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยไปในตัวนะครับ อันนี้ก็ร่องรอยของจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะครับ เราก็ผสมนะครับแล้วก็รดน้ำไปเรื่อยฮะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำแล้ว ปลาร้าพันปีครับอันนี้เดี๋ยวไปหมักต่อนะอันนี้ ก็แห้งหมดแล้ว ที่เห็นนี่ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาผสมกันแล้วครับก็มีแค่น้ำซาวข้าวแล้วก็กากน้ำตาลแล้วก็เศษน้ำตาลแค่นี้ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย ก็โอเคนะครับมาลงมือทำกันนะครับ พอดีว่ากากน้ำตาลนะครับมันอยู่ถังนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนจาก น้ำซาวข้าวถังนี้นะครับมาใส่กากน้ำตาลที่ อยู่ในถังเดิมของมันอยู่แล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องเปลี่ยนถังนะครับเพราะว่าจะต้องใช้ดิใช้กากน้ำตาลที่มันคาถังนี้อยู่นะใช้ให้หมดนะ นี่ก็น่าจะพอแล้วเดี๋ยวเอาน้ำตาลช่วยนะ เอาเศษน้ำตาลช่วย หลังจากที่เราเทใส่ เทน้ำซาวข้าวนะครับใส่ ถังนะครับที่มีกากน้ำตาลอยู่นะครับเราก็คนนะครับคนช่วยเขานะ ถ้าเขาเป็นแล้วนะครับถ้าถ้าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเราใช้งานได้นะ สีมันก็จะออกเป็นดำๆหน่อยนะ สำหรับการให้ปุ๋ยของเรานะครับก็ จะให้สลับกันไปเรื่อยนะครับบางทีก็ให้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสม ในถังนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวบ้างนะ แล้วก็จุลินทรีย์จุลินทรีย์ที่เราทำไว้หลายๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลือกมังคุดหรือว่า อะไรต่างๆครับที่เราทำไว้นะครับเราก็จะ เอาไปผสมในถังนะครับแล้วก็ ให้ปุ๋ยไปในตัวนะครับรดน้ำไปในตัว ส่วนมากก็จะเป็น ทุเรียนครับที่เราปลูกไว้สี่สิบกว่าต้นนะ ก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ก็ลองทดลองปลูกนะครับ ก็ทดลองปลูกนะครับหลังจากที่โควิดนะครับ โควิดได้เข้ามานะครับเราก็ได้หยุดไปช่วงนั้นนะครับ เป็นปีแรกนะครับที่เราปลูกทุเรียนนะครับโดยการเพาะเม็ดนะ จากระยองนะครับตอนนี้ก็โต โตแล้วครับโตโตมากแล้วสามปีโตรู้สึกว่าจะโตเร็วนะครับปลูกไว้หกต้นนะครับ ก็ได้ดีเพียงแค่ต้นเดียวครับที่เหลือก็ตายหมดแล้ว แล้วก็มีการปลูกใหม่เสริมใหม่เรื่อยนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าจะได้กินหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับการทำจุลินทรีย์นะครับ ก็แค่นี้ครับก็คน ส่วนนี้นะครับก็เป็น กากน้ำตาลเหลือใช้นะครับเราก็เอามาใส่ใส่ได้นะครับใส่ ใส่รวมกันไปเลยครับเพราะว่าเขาเป็นกากน้ำตาลเนี่ย ใส่ลงไป ช่วงนี้กลิ่นก็จะ แรงพอสมควรนะครับ นะครับก็เป็นกากน้ำตาลเหลือเหลือใช้นะครับเศษน้ำตาล ใช้ได้เหมือนกันนะ สูตรก็ไม่ไม่ตายตัวนะครับว่าจะใช้ปริมาณเท่าไหร่อยู่ที่เรากะเกณฑ์นะครับว่าจะใช้ กากน้ำตาลเท่าไหร่นะครับเพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์จะเจริญเติบโตได้นะครับต้องมีน้ำตาลนะครับเป็นอาหารของเขานะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับแบบง่ายๆนะ ก็ไม่ต้องยุ่งยากแล้วก็ไม่ต้องมี พิธีรีตองอะไรมากมายนะครับเพียงแค่เอาน้ำซาวข้าวที่เราเหลือจากหุงข้าวนะครับใส่ แกลลอนนะครับสะสมไว้นะครับ ไม่ต้องเต็มนะเกือบเต็ม แล้วก็มาใช้กากน้ำตาลนะครับแล้วก็ผสมเศษน้ำตาลก็ได้นะครับเนี่ยเป็นเศษน้ำตาลที่เราเหลือใช้นะครับ ก็มาใส่ได้นะครับ แล้วเราก็เขียนวันที่ไว้นะครับวันนี้ เขียนเขียนติดไว้หน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าเราทำหลายตัวนะครับ บางทีก็สับสนเหมือนกันนะ นะครับง่ายๆครับแล้วก็ปิดฝาไม่ต้องสนิทนะครับ เอาเอาวางไว้อย่างนี้เผื่อเขาจะมีแก๊สนะครับแล้วก็ ดันออกมานะครับเราก็ไม่ต้องปิดฝาให้สนิทเอาวางไว้เงี้ยเอาวางไว้อย่างนี้ ถ้าจะให้เป็นเร็วนะครับก็หาแป้งลูกหมากนะครับที่เขา ทำข้าวหมากนะครับมาใส่นะครับก็จะเป็นเร็วครับ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับก็ใส่ไว้หมักไว้อย่างเงี้ย เนี่ยก็มีหลายตัวนะครับที่ใช้งานได้แล้ว ก็ทำไว้หลายตัวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวการนำไปใช้งานนะครับส่วนผสมนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำในคลิปต่อไปนะครับ ก็โอเคครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับเข้าสวนสไตล์เรานะครับได้มีคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับการเกษตรนะครับการเข้าสวนนะครับการทำอะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในสวนของเรานะครับก็จะมีเรื่องดีๆนะครับมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคครับ สวัสดีครับ